พอกะเพราใบหยิกนะคะก็มาดูแค่ๆนะคะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะที่ทำให้ใบมันหยิกอ่านี่คือศัตรูชนิดหนึ่งนะคะ เห็นไหมค่ะว่ามันคือแมงวันทองนะคะแมงวันทอง ที่มารุกรานในช่วงนี้นะคะ อ่าวิธีการนะคะเราก็คือต้องฉีดผลกับลายนะคะ แมงวันทองแมงวันทองมากันมากเลยค่ะมึงนี้ เห็นไหมคะนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ใบกะเพราที่งอกมาไหมนี่ เกิดอาการใบหงิกค่ะ ประเด็นที่สองนะคะให้ดูนะคะดูว่า ที่ใบหงิกนี่มีบนนั้นไหมเป็นไปตามความคาดหมายนะคะมันคือเพลียอ่อนนะคะที่ว่า พวกมดป้ามาค่ะนี่ค่ะเพลียอ่อนนะคะเดี๋ยวก็ฉีดผลกำจัดนะคะ หนึ่งแมงวันทองสองเพลียอ่อนนะคะห้าค่ะห้าสาเหตุที่เจอนะคะที่ทำให้มันใบหงิก อ่าส่วนใหญ่ที่เจอนะคะ ก็คือเพลียอ่อนนะคะเพลียอ่อนนะคะเพลียอ่อนนะคะอ่าฉะนั้นอ่าการผลกับไหลก็จะต้องเตรียมการไว้แล้วนะคะประเด็นอีกต่อมาก็คือว่าเวลาเราปลูกกะเพรานะคะเวลาเราปลูกกะเพราเอ่ออันนี้นะคะถ้าว่ามันเกิดตุ่มแตกดอกขึ้นมานี่มันคือมันจะแก่นะคะเพราะฉะนั้นให้เด็ดตุ่มหยอดนี่ออกนะคะแล้วพอเราก็จะได้เป็น เศร้าร่องปันปีหรือว่าเศร้าเศร้าเศร้าอยู่เสมอนะคะอ่าเราไม่ปล่อยให้มันทรุดโทรมนะคะเพราะว่าถ้าว่าอ่าปล่อยให้มาเล็ดสุกนะคะมันก็จะทรุดโทรมพอทรุดโทรมเราก็ถึงก็อ่ามันจะแก่เร็วนะคะอ่าต้องประเด็นที่ต้องแก้นะคะก็คือแมงวันทองนะคะเสร็จแล้วก็ เรื่องของ เอ่อเพลียอ่อนนะคะ ดูเพลียอ่อนกันแก่ๆนิดนึง พันนี้หมดผ้ามาเลยนะคะกะกะวิธีการก็ไม่ยากค่ะเพราะว่าเตรียมไว้แล้วนะคะเราจะผลโดย น้ำมักเปลือกมังคุดนะคะและที่ว่า เปลือกอ่อนนี่จะหมดไปไหมนะคะอ่าเป็นตัว การันตีวิธีการใช้น้ำมักเปลือกมังคุดที่ได้ผลเลยนะคะ เนื่องจากว่า หน้าฝนนี้มีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมรับมือนะคะ ก็ ติดตามนะคะหลังจากเราฉีดผลไปแล้ว เพลียอ่อนนี่มันจะ หายไปไหมนะคะสวัสดีค่ะ